สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิป ฮานอยอย่างเดียว ฮานอยอย่างเดียวนะฮะ หวยรัฐบาลนั้นยังไม่ได้ทำเลย ทำแต่ฮานอย วันนี้ หลังจากไปห้างแล้วก็ว่ากลับมาว่าจะทำ หวยรัฐบาลเฉพาะล่างให้เสร็จแล้วก็จะลงให้ เพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไลน์มาถาม <laughs> ว่าทำหรือยัง เมื่อวานนะลงฮานอยก็วันที่ 4
วันเนี้ยเรียนกับ
สิ่งที่เข้านะฮะส่วน ตัววิ่งลูดนั้น2 กับ 6นั้นก็มา
ช่วงไหน
ทุกฮานอยนะฮะ2 กับ 6เนี่ย
เรียนเหรอ
ฮานอยเฉพาะกิจออก12นะฮะข้างบน512
ดูอันนั้นเหรอที่เป็น รูป
ข้างบน512ข้างล่าง63 <coughs> พิเศษออก658ข้างล่าง36ปกติออก127ข้างล่าง15 VIP ออก763ข้างล่าง81นะฮะ2 กับ 6นี่ มาทั้ง4ฮานอย ส่วน8นั้น8ที่ให้ วิ่งลูด ปกติและ VIP ก็เข้าที่ พิเศษกับ VIP นะครับพิเศษเข้า58 VIP เข้า81ล่างนะฮะ ล่าง81ก็ เลขที่ให้ไปนั้นผมได้บอกแล้วว่าท่านเอาไปแค่ เนี่ย วิ่งตัวไหนก็ตัวนั้นเลยเลือกเอาตัวหนึ่ง ท่านเลือกเอาตัวหนึ่งระหว่าง2 กับ 6
ไปกินให้หมดเลยนะไข่ด้วย
ท่านคิดว่าท่านได้ตังค์
กินที่ว่านะตาบอกไข่ไม่แพง
<coughs> วิ่งไปตัวละ 10ไม่ใช่
เกี่ยวกูกินเอง กินด้วยไปเลย
ลูดไปตัวละ
กินหมดเลย
10ตัวใดตัวหนึ่งนะฮะ
ไปเลยเดี๋ยวตาตีหนักไป
แล้วก็วิ่งไป200
ที่บอกตาตีไม่ต้องกินแล้วนะ
ลงทุน390
ยังไม่ได้กิน
ถ้าออก
ไปกินเลย
ถ้าท่านเอา6ท่านได้ล่างท่านเอา2ท่านได้บน ถ้าท่านเอา2ท่านได้บนนะฮะได้วิ่งถ้าท่านเอา6ท่านได้รูด คือมีกำไรทั้งคู่นะ มีกำไรทั้งสองอย่างเลย ถ้าท่านเอา6
บอกตังค์
ท่านก็ฟันเยอะหน่อยถ้าท่านเอา2ก็ฟันเท่าตัว
เอาข้าวกินเลย
คือลงทุนไป200ท่านก็ได้240 230เอ้ย250ด้วย
ไปบ้านเรายังไม่ต้องตังค์นะ
250นะ
นี่ไม่ต้องตังค์เลยนะ
เพราะนั้นมัน240บวก10 บาทเพราะว่าเราแทงเราลงทุนแค่
เดี๋ยวจะน้ำต้องกินเลย
390เห็นไหมฮะ
ตังค์ก็ไม่ได้หาไอ้เหี้ย
390แต่ท่านได้640มันก็มีกำไรแต่ถ้าท่านเอา6จับไปที่6รูด6วิ่ง6รูด6ล่างวิ่ง6บน ท่านถูก63ท่านก็ได้เยอะหน่อย ฮะ390กับ โอ้ได้เยอะ <laughs> ได้500ได้500-600 500กว่าแล้วแต่ ที่ท่าน จัดการกับเขา ก็เข้า27นะฮะเนี่ยเข้า27เข้า12เข้า81 81ก็ VIP นะเนี่ย ผมถึงได้บอกว่าคนที่ มีบุญเท่านั้นถึงได้ เข้ามาดูคลิปของผมได้เห็นคลิปของผม ส่วนคนที่ไม่มีบุญนั้นผมเปิดดูหลายเจ้านะฮะผมไม่ได้โจมตีใครทั้งนั้นแหละ
35 บาท
บางเจ้านี่ไม่เข้าเลยสักชุดหนึ่งฮะให้มา8ชุดเนี่ย ไม่เข้าจริงๆนะผมดูอยู่แต่ผมไม่ดูของเขาแล้ว <laughs> เลิกดูเพราะ เลิกดู ไอ้ที่ดูนะไม่ใช่อะไรสงสารสงสาร
กินหมดเลยนะ
คนที่เขาเข้าไปติดตามคนเข้าไปกดเนี่ย <laughs> เอาไปเล่น
ไม่ได้ตังค์มึงอ่ะ
ก็มันก็เสียตังค์สถานเดียวอย่างเงี้ย
ตังกู เบิกเมื่อวานนี้
บางทีพวกผมเสียไป เยอะฮะเป็นหนี้เขาหลายแสนเนี่ย
เขาก็บอกว่าแต่บ้านบอกว่า15 บาท
เลข ตัวเดิน2เนี่ย มันชนกันเห็นไหม
โรงเรียนหนูก็มี
2 5 2 7
ปลาตัวเหี้ย ปลาข้าวเยอะ
มาทั้งหมดนะ7ก็มา2 7 7 6ตัวเดินเนี่ยตัวเดินตัวกำลังวันเนี่ย
ไม่บอกเดี๋ยว
นี่ก็คือเหรียญ ยิ่งมียิ่งรวยเลยรวยนะฮะ หลวงปู่สิริ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท นี่แท้มาจากวัด เพราะว่าเลี่ยมก็เลี่ยมที่วัด <laughs> อยากจะให้เห็นตัวเลขแต่ว่ามันเห็นยาก เนี่ยฮะ ทำยังไงถึงจะเห็น652นะเป็นเลขไทย เหรียญนี้ก็คือ652เลขไทยนะ เลข ที่เหรียญเหล่านี้ จะออก หวยฮานอย มากที่สุด ผมก็ได้โชคจากเหรียญนี้เนี่ยนี่อีกเหรียญหนึ่ง ไม่โฟกัสเลย <laughs> โฟกัสแล้ว นี่อีกเหรียญนะนี่อีกเหรียญหนึ่ง เลขหลังเหรียญ679นะฮะเป็นเลขไทย เนี่ยฮะสังเกตนะฮะอยู่ตรงซ้ายอยู่ตรงขวามือเนี่ย679นี่คือเลขมงคลของผมนะฮะนี่คือเลขมงคลของผม ซึ่งวันนี้ ผมคิดว่านะวันนี้จะออก <laughs> ใครเอาไปใช้ก็ได้จำไว้จดไว้นี่คือฮานอยวันที่5นะฮะฮานอยวันที่5 <coughs> มีอยู่2เหรียญผมตามมาจากวัดไปทำบุญก็เช่ามาจากวัด2เหรียญแล้วก็ได้รูปหล่อมา2องค์รูปหล่อรุ่นหนึ่งฮะนิ้วกระดกกับนิ้วกด รูปหล่ออันนั้นเข้าตรงๆเลยแล้วก็ได้ สมเด็จศิลาแรงมา2องค์2องค์แต่ตอนนี้ได้มาเยอะแล้วนะฮะเพราะผมไปมาหนหลังผมก็เอามาเยอะ ฮานอยวันที่5เดือน6 2024พิเศษเฉพาะกิจกาชาด เด่น1กับ9เอาไปวิ่งไปลูด ก็มี10 17 14 13 79วันนี้ ลุ้นหน่อย79 97 93 96ก็ลุ้น91ก็ลุ้น <laughs> นี่นะฮะ1กับ9นะฮะ วิ่งลูด ปกติแล้ว VIP ก็มีเด่น3กับ6เอาไปวิ่งเอาไปลูด ก็มี38 31 36 34 67นะฮะ67เลขอยู่ในเหรียญนะฮะแล้วก็69 67 69 68 60 60นี่ ต้องดูก่อนนะฮะว่า ปกติไอ้พิเศษกับเฉพาะกิจกาชาดนั้นศูนย์มาหรือเปล่าถ้าไม่มาแล้วก็จัดเต็มไปเลย อยู่ที่การสังเกตด้วยนะฮะ วันนี้เลขชนนะครับตัวเดิน0กับ9 9ชนกับ 99% นะฮะแล้วก็ กำลังวันก็6กับ1 5ก็อยู่ใน 99% เอาเลขพวกนี้ไปไฟ
ไปทั้ง
หาค่าประทูได้เลยนะฮะหาค่าประทูได้เลย
รู้
ก็ ใครที่เข้ามาดูนะฮะสมาชิกในกลุ่ม เงินที่ บางท่านนะฮะได้โอนมา
เอาไปเอาทิ้งลงไปตอนนี้
ทำบุญกฐินนะฮะผมได้จองกฐินไว้ที่วัด
ไป เมื่อ
หลวงพ่อกวยฮะ2 กองแล้วก็ ที่เหลือนั้นผมได้นำไปถวายกับหลวงปู่ศิลานะฮะเมื่อวันที่19เมื่อวันที่19เดือนที่แล้วนะ
ไปเก็บน้ำในถุง
เดือนนี้เดือนอะไรอ่ะ วันที่19เดือนที่แล้ว ถวายไป 20,000 ก็เป็นเงินของกฐินด้วยก็ แล้วก็ ผมคิดว่าปลายปีนี้นะฮะคือหลังออกมา หลังออกพรรษาแล้วก็จะไปทอดกฐินที่วัดหลวงปู่นะฮะจะไปทอดกฐินที่วัดหลวงปู่เพราะฉะนั้นผมจึงบอกบุญมาอย่างท่านสมาชิก ในกลุ่มไม่ใช่สมาชิกเพื่อนๆในกลุ่มเพราะ กลุ่มฮานอยผมไม่มีสมาชิกผมไม่เคยเก็บเงินจากใครนะฮะ
เออแบบนี้
เมื่อวานก็มีช่วยมา2 ท่านก็ขอขอบพระคุณ นะครับขอบคุณมากๆใครที่อยากจะร่วมกันทำบุญกับผมผมทำจริงนะฮะ ทำจริง อย่างกฐินที่วัดหนองคุณนี้ผมทอดที 270,000 แสนกว่าบาท แล้วก็สร้างกุฏิแฝดไว้
อย่างนั้นน่ะ
ทอดพระป่าสร้างกุฏิแฝดเราไม่ได้ทั้งหมดนะฮะแต่ว่าทอด2 กอง 2 กองก็ได้เงินมาแสนกว่าบาท ก็สร้างกุฏิไว้ที่วัดหนองคุณก็กุฏิแฝด
ขาเป๊ะขึ้นมาตก
ใครอยากจะร่วมบุญก็เชิญได้นะฮะ ตอนนี้ไม่บังคับไม่จำเป็นต้องเป็นประธานนะฮะเป็นกรรมการหรือร่วมบุญกันได้100 200 100 200นะฮะ อย่างน้อยๆก็100ก็ยังดี แต่ถ้าว่า10 บาท20 บาทนั้นไม่คุ้มมาค่าโอนนะ ตั้งใจให้ดีนะฮะหลวงปู่ศิลาไม่ใช่พระธรรมดานะฮะท่านสังเกตให้ดี
ไม่ใช่เอานั่ง
ท่านรู้อดีตชาติแม้แต่
ทำแบบนี้ดิ
สมัยพระพุทธเจ้าท่านยังมองเห็น ท่านยังมองเห็นและรู้ว่าคนนี้ ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ
นี่
ชาติที่พระพุทธเจ้า เกิดนั้นบุคคลคนนี้ไม่ได้อยู่ในศาสนาพุทธแต่นับถือ เป็นฤาษีท่านยังรู้เลยฮะ ไปเปิดดูคลิปของท่านได้
สอง
<coughs> ไปเปิดคลิปของท่านดูได้นะฮะว่าผมพูดจริงไหมเพราะฉะนั้นตามความเข้าใจของผม
ไหนล่ะ
เหมือนกับหลวงพ่อหลายๆหลวงพ่อที่บอกว่า ผมอ่านหนังสือเมื่อยี่ ไม่ใช่อ่านหนังสืออย่างเดียวนะฮะ ดูคลิปด้วยเมื่อ สัก10 กว่าปี10 กว่าปีเนี่ยว่า พระศรีอานนั้น พระศรีอริยเมตไตรนั้นได้มาเกิดแล้วนะฮะได้มาเกิดแล้วอยู่ ต่อไปท่านพวกเราจะรู้ตอนนี้ท่านมาเกิดที่ภาคอีสาน นี่ ไปถ้าใครเคยได้ฟังได้ยินมาก็คงจะเข้าใจ ผมก็เข้าใจนะฮะว่าอาจจะเป็นหลวงปู่มหาศิลาก็ได้ นะหลวงพ่อชาก็เคยทำนายเรื่องน้ำท่วมไว้ น้ำท่วมโลกนะน้ำท่วมกรุงเทพและหลวงปู่ศิลาก็บอกนะทำคลิปออกมาว่าวันที่30 ตุลาคมจะเริ่ม30 ตุลาพ.ศ. 73ฮะน้ำจะท่วมกรุงเทพคนจะหนีไปเขาใหญ่กันเยอะนั่นใครที่ดูอยู่ก็ <coughs> ดูคลิป ของหลวงปู่อยู่ก็เตรียมตัวไว้คนที่ไม่เชื่อก็เตรียมตัว ไปเฝ้าโยมบาลท่านมาล้างโลกเขาบอกน้ำนี่มาล้างโลกนะมาล้างคนชั่ว ก็ขอให้พวกเรานะฮะชาวกลุ่มธงชัยมหาลาภและคนที่ดูคลิปนี้ ก็ทำความดีรีบสร้างบุญสร้างกุศลไว้ฮะ บุญกุศลที่เราสร้างนั้นถ้าทำกับพระ สุปฏิปันโน ก็เราก็ได้บุญเต็มที่แต่ว่า ถ้าเราไปทำกับพระที่ไม่ใช่พระ เราก็บางทีเราก็ได้บาปเหมือนกันเพราะฉะนั้นการทำบุญต้องคิดนะต้องคิด ก็ใครที่ทำบุญกับผมก็กรวดน้ำได้เลยนะฮะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วเดี๋ยวเรา จะมีโชคลาภ และก็รอดชีวิตไปด้วยกันคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี ก็อย่าลืมนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ขอให้ได้ค่าปลาทูกันทุกท่านนะฮะคลิปนี้โชคดีและสวัสดีครับ